แล้วตอนนี้เราก็ warp มาอยู่ที่ไหนเนี่ยโอ้โหเพื่อนหลากสีมายืนต้อนรับเลยนะคะนั่นมันจระเข้หรือจิ้งจกเอาดีๆ
Never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth. Can't put me down, I'll be
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้เราจะมาเล่นแบบนี้กัน Escape Rainbow Friends Obby นะคะเมื่อเกมเพื่อนซี้หลากสีกลายมาเป็นเกมกระโดดมันจะเป็นยังไงนะทุกคนโอ้โหตื่นเต้นแล้วนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยและแล้วเราก็มาอยู่ในแมปแล้วนะคะนี่ทางออกก็ถูกปิดตายไว้เลยนะเนี่ยอ่ะจะเห็นว่าตรงจุด save นะคะมันจะเป็นแบบว่าตัวเพื่อนซี้หลากสีโอ้ my god อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างนอกกันโอ้โหเดี๋ยวเพื่อนซี้หลากสีนี่คือมาทุกตัวเลยนะคะมาทุกตัวจริงๆอ่ะอุ้ยเดี๋ยวนะเพื่อนเรา dead ไปแล้วเราก็ทำการกระโดดไปเลยนะจะสังเกตว่าด่านกระโดดนะคะมันก็มีความหลากสีเหมือนกันนะคะแล้วเราก็มา save ตรงนี้แล้วก็ไปกันต่อ เกือบร่วงโอ้โหเดี๋ยวนะทำไมเราไม่โดดอันนี้มาก่อนล่ะเราข้ามอันนี้ได้ไงเนี่ยไปจ้าเมื่อกี้ก็เกือบตายเหมือนกันนะคะก็ทำการกระโดดไปเลยเฟิร์บเนี่ยแล้วเราก็มา save ตรงนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่รูปที่ตั้งไว้แต่มันก็ดูน่ากลัวนะคะเนี่ยเอาไปกันต่อเลยนะคะเดี๋ยวนะป้ายนี้มันบอกว่าเราห้ามโดนลูกโป่งโอเคได้เลยนี่เลยแล้วก็กระโดดตามช่องว่างนะคะไปกันโลดนี่แล้วมันก็จะมีสีขีดๆไว้ตรงพื้นด้วยเพื่อให้เรากระโดดตามนั่นเองแล้วก็มา save ตรงนี้อ่ะแล้วก็ไปกันต่อเลยนะเดี๋ยวนะไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยจะเข้าประตูอะไรเนี่ยสีเหลืองชมพูฟ้าหรือเขียวดีอ้าวเดี๋ยวนะเพื่อนไม่ทราบว่าเพื่อนรู้ไหมเข้าประตูไหนอุ้ยประตูนี้เพื่อนตายเลยอะเดี๋ยวนะประตูนี้เปล่าอุ้ยประตูนี้แหละเพื่อนเข้าไปได้ก็เข้ามาประตูนี้นะคะแล้วก็เข้ามาในนี้อ่ะ save ก่อนนี่เราเข้ามาในไหนเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นชั้นใต้ดินนะคะโอ้โหมีแต่ดินแล้วก็ดินทั้งนั้นเลยอย่าบอกนะว่าเป็นเขาวงกตอีกแล้วอุ้ยเดี๋ยวนะมันมีสีขีดไว้ตรงนี้เป็นการบอกทางหรือเปล่าเดินตามเพื่อนไปก่อนไหมล่ะเราก็ทำการเดินตามเพื่อนไปก่อนแล้วกันนะโอ้โหเดี๋ยวนะทำไมมันดูแบบว่าวกวนขนาดนี้ใช่เหรอเพื่อนไปทางนี้เหรอรู้สึกว่าน้ำเขียวๆก็ห้ามโดนนะเนี่ยตอนนี้เราก็เกาะกลุ่มไปกับเพื่อนก่อนกันแล้วกันอ๋อนี่ไงมันมีสีขีดตรงนี้แสดงว่าไอ้สีขีดตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยบอกเรานะคะว่าทางออกอยู่ตรงไหนนี่ไงเจอสีขีดอีกแล้วไปเลยอย่าเหยียบน้ำสีเขียวนะนั่นแหละไปแล้วก็มาตรงนี้นะคะยังไงโดดข้ามไปฟึบเฮ้ยเอาเพื่อนตายแล้วว่ะเอ้าไม่มีคนนำทางเลยคราวนี้เพื่อนตายไปแล้วหนึ่งนะคะเอ้าอันนี้มันตันนี่เดี๋ยวนะเจอสีขีดอีกแล้วโอเคทางนี้แหละคิดว่าทางนี้แหละใช่ไหมใช่ไหมตีมันตันนี่ว่าเดี๋ยวนะปึ๊บทางนี้เดี๋ยวนะโอ้นี่ไงเจอแล้วทุกคนเย้ เจอแล้วนะเอา save เลยโอ้โหกว่าเจอก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยอะตอนนี้คืออะไรเนี่ยเราต้องกระโดดไปเหรออุ้ยมีน้ำท่วมด้วยอะมันมีน้ำท่วมขึ้นมาด้วยนะคะอ๋อเดี๋ยวนะเราต้องทำการรีบวิ่งไปตรงนี้รีบวิ่งมาเพื่อนมาแล้วมาแล้วโอ้ยน้ำท่วมแบบว่าไวมากข้ามสะพานไปแล้วๆโดดขึ้นก้อนหินฮึบโอ้โหเกือบไม่รอดนะคะไปน้ำลดแล้วน้ำลดแล้วยังไงเอายังไงมาทางนี้ก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าเราห้ามโดนน้ำที่มันแบบว่าท่วมขึ้นมา โอเคไปทีละ step เลยไปต่อไปต่อฟึบยังไงล่ะครับเนี่ยเดี๋ยวนะว่าแต่จะไปทางไหนแล้วเนี่ยอ๋อไปทางนี้หรือเปล่า โดดขึ้นไปก่อนแล้วกันนะนี่ไงเจอแล้วเจอทางเข้าแล้วนะคะไปกันโลดแล้วเราก็เข้ามาในนี้รู้สึกว่าเราจะมาในไหนเนี่ยในถ้ำเหรอแล้วก็ save ตรงนี้นะคะแล้วก็ทำการกระโดดไปกันต่อเลยฟาบนะคะอันนี้คืออะไรก็บฮู บฮูตัวแตกเลยบฮูคือตัวแตกไปแล้วเมื่อกี้เราอาจจะผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยเดี๋ยวนะฟึบ มันเป็นแก้วใสๆอ่ะมันมองไม่ค่อยเห็นอ่ะโอเคแล้วเราก็เดินมา save ตรงนี้เลยแล้วมันก็มีป้ายลูกศรชี้ให้เรานะกระโดดไปทางนู้น ไปเลยจ้าอุ้ยเดี๋ยวโอ้ชนอะไรเนี่ยไปต่อนะคะฟึบเนี่ยกระโดดมันมากๆเลยยังไงไปตามเพื่อนเราแล้วกันฮึบใช่เหรอเพื่อนตรงนี้เหรอโดดไปก่อนแล้วกันนะคะแล้วยังไงเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวนะเพื่อนมันไม่ใช่แล้วเรามาผิดทางแล้วเราต้องกลับไปทางนี้อึ๊บโอ้ยโดดสั้นไปหน่อยเราต้องกระโดดมาทางลูกโป่งนะคะมันจะมีลูกโป่งอยู่นะทุกคนนี่กระโดดมาทางนี้รู้สึกว่าจะใช่กว่าเมื่อกี้เราไปผิดทางมานะ กระโดดไปตามถังเลยนะคะฟึบไกลถึงยังโอเคเรียบร้อยแล้วมันก็จะมีแบบว่าสะพานให้เรากระโดดข้ามไปนะโอเคยังไงถึงไหมฮึบโอเคถึงอยู่แล้วไงต่ออ๋อแล้วก็กระโดดลงไปด้านล่างนี้ฟึบนะคะกระโดดตามไปแล้วก็ยังไงเนี่ยกระโดดขึ้นไปตรงนี้ได้อยู่เข้าประตูไปเลยแล้วประตูก็วาร์ปมาไหนไปกันต่อเลยนะอย่าบอกนะว่าต้องเข้าไปในช่องแอร์ชัวร์นะคะเข้ามาในช่องแอร์ห้ามโดนน้ำสีเขียวด้วยแล้วเราก็ต้องหาทางออกไปอีกมาดูกันว่าจะเจอทางออกหรือเปล่าเนี่ยซ้ายขวาซ้ายไปขวาก็ได้นะโอเคไปตามเพื่อนเราโอ้โหน้ำเขียวๆเต็มเลยโอ้ my god แย่แล้วทุกคนทางออกอยู่ไหนเนี่ยไม่นะเราจะเจอทางออกหรือเปล่าตอนนี้พี่นิวก็เดินมามั่วๆนะคะเฮ้ยเจอทางออกแล้วโอ้โหเจอเฉยโอเคออกไปเลยแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ไปกันต่อเลยนะฟึบฟึบฟึบโอ้โหเดี๋ยวนะรู้สึกว่ามันจะมีใบเลื่อยนะ ขึ้นมานะคะเราก็ต้องคอยระวังด้วยกระโดดเป็นจังหวะไปเลยจ้าฟึบฟึบโอเคตรงนี้ก็มีใบเลื่อยนะคะเราก็ต้องค่อยๆกระโดดไป ไม่กลัวหรอกเราไม่กลัวบอกเลยเรายังไงเราก็เก่งอยู่แล้วเดี๋ยวนะรู้สึกว่าตอนนี้เหมือนเรากลายเป็นคนตัวจิ๋วไปเลยนะอุ๊ยรู้สึกว่าตรงนู้นนะคะมีรูปภาพเพื่อนหลากสีด้วยนะคะไปกันต่อเลยนะอึ๊บอุ้ยได้ไงเนี่ยแล้วเราก็มากระโดดกันใหม่นะหลังจากที่เมื่อกี้เรากระโดดสั้นไปหน่อยนะก็เลยทำให้เราตายนั่นเองนะกระโดดลงไปเลยอึ๊บเอาเดี๋ยวนะไปยังไงแล้วก็กระโดดขึ้นไปฟึบ เป็น step นะคะยังไงห้ามโดนสีแดงเจอใบเลื่อยอีกแล้วใบเลื่อยก็ใบเลื่อยเถอะมาสิแต่ว่าเราก็รอให้มันหุบไปก่อนนะคะไม่กล้ากระโดดแล้วก็เข้าประตูไปเลยตอนนี้นะเราก็มาโผล่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โหมีแต่ต้นไม้แล้วก็ต้นไม้เดินไปเลยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าจะมีสีแดงๆด้วยเราห้ามโดนสีแดงเด็ดขาดนะทุกคนค่อยๆเดินไปนะค่อยๆเดินไปฮึบ อ้าวอันนี้ห้ามโดนเหรอเนี่ยตายเฉยแล้วเราก็มาทำการกระโดดใหม่นะคะยังไงเลยอึ๊บ อ๋อได้แล้วนะคะแล้วก็เข้าประตูไปเลยเรียบร้อยตอนนี้เราก็มาโผล่ไหนเนี่ยโอ้โหเจอเพื่อนหลากสีอีกแล้วนะคะแล้วที่กระโดดนี่คือสายรุ้งเต็มไปหมดเลยจะบอกว่ามันสีสวยก็จริงนะแต่ดูเป็นสีสวยที่ดูอันตรายมากๆเลยนะคะเนี่ยไปเลยจ้าลงถังไปเลยจ้า แล้วก็กระโดดไปขนาดถังสีไม่ใช่ถังสีดิถังน้ำมันนะคะยังเป็นหลากสีเลยนะคะเนี่ยเอ้าเข้าประตูไปโลดแล้วตอนนี้นะเราก็มาอยู่ตรงนี้โอเคกระโดดเลยนะคะจะบอกว่าชอบด่านนี้มากเพราะว่าสีสันมัน colorful ก็จริงนะแต่มันก็แอบน่ากลัวนะคะเนี่ยนี่ไงเพื่อนสีรุ้งมายืนต้อนรับเลยนะคะไปจ้าอึ๊บไปกันต่อนะอันนี้อะไรเนี่ยอุ้ยเอ้าเหมือนกับว่าเราโดนอะไรสักอย่างนะคะอ๋อรู้แล้วทุกคนนี่เราห้ามเหยียบนะเหยียบที่มันเป็นพื้นเข้มๆตรงนี้เราต้องเดินไปตามรอยเท้าเนี่ยคะนี่อย่างนี้ โอเค แล้วก็กระโดดข้ามไปนะฟึบแล้วเราก็เดินตามรอยเท้านะเหมือนเดิมอย่างนี้นะคะไม่งั้นเราจะตายแล้วก็ยังไงต่อเข้าประตูเหรอประตูนี้เหรอเอาไปจ้าโอเคเข้าประตูถูกนะคะแล้วตอนนี้เราก็วาร์ปมาอยู่ที่ไหนเนี่ยโอ้โหเพื่อนหลากสีมายืนต้อนรับเลยนะคะนั่นมันจระเข้หรือจิ้งจกเอาดีๆเพื่อนสีรุ้งนะมายืนต้อนรับกันเต็มเลยนะคะอันนี้เป็นสีส้มใช่ไหมโอ้โหเดี๋ยวนะให้ตายเดี๋ยวทุกคนไปด้านไหนเนี่ยไปด้านนี้เหรอโดดไปนะจ๊ะฟึบถูกไหมประตูนี้ยังไงถูกนะคะโดดไปเลยจ้าอันนี้ก็ห้ามโดนน้ำนะเอ้ยยังไงโอเคเรียบร้อยอันนี้เหมือนกันนะคะห้ามโดนที่มันเป็นสีสีเรืองแสงสีสวยมากเลยนะทุกคนแต่ว่าห้ามโดนไง สีสวยเรืองแสงด้วยเข้าประตูไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกับว่าตอนนี้นะอารมณ์เหมือนว่าเราเนี่ยมาโผล่อยู่ในไหนเนี่ยเหมือนโรงหนังเลยนะตรงนี้มันบอกว่าห้ามเราทำการเหยียบลูกโป่งนะคะโอเคได้เลยเราต้องไปทางนี้นะคะแล้วเราก็ต้องห้ามทำการโดนลูกโป่งนั่นเองก็ค่อยหลบหลีกไปแล้วกันนะเรียบร้อยแล้วก็เดินขึ้นตรงนี้ไป แล้วก็ยังไงอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยมาโผล่ตรงนี้เฉยโอเคไปต่อนะคะนี่มันอะไรกันล่ะครับเนี่ยน้ำท่วมเหรอเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเราต้องกระโดดไปตรงไหนอ่ะกระโดดขึ้นไปตรงนี้เรียบร้อยขึ้นมาได้แล้วนะคะ save ก่อนแล้วเหมือนกับว่าเราห้ามโดนสีแดงด้วยมันจะมีสีแดงเป็นกับดักเราซ้ายขวาซ้ายเอาไปขวานะคะเพราะว่าทางขวามันมีทางไปอันนี้ไม่ยากเพราะว่ามันให้เราเดินตามทางนั่นเองแล้วก็ยังไงต่อโอ้โหเดี๋ยวนะมีสะพานไม้ด้วยอ่ะเดินไปก่อนนะคะห้ามโดนสีแดงห้ามโดนเด็ดขาดแล้วก็ไปทางซ้ายแล้วก็ยังไงต่อโอ้โหสีแดงเต็มเลยเดี๋ยวห้ามโดนอุ้ยเจอประตูแล้วเข้าไปเลยเรียบร้อยนะคะเฮ้ย ชนะแล้วทุกคนวู้ฮู้วู้ฮู้ชนะแล้วเราสามารถหนีเพื่อนสีรุ้งได้แล้วนะคะขอ save ก่อนละกันตรงนี้คือจุด save นะเราต้อง save ไว้ก่อนแล้วจะเป็นสีสีตรงนี้คืออะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าคือของรางวัลเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะเราวิ่งไวได้ด้วยอ่ะอ๋อมันคือแบบว่า speedrun เหรอโหวิ่งไวมากทุกคนวิ่งอย่างไวเลยนะคะโหนี่คือประตูมิติไปไหนเนี่ยมันบอกว่าคุณห้ามเข้าไปเด็ดขาดอ๋อโอเคงั้นเราก็ไม่เข้านะเพราะมันบอกว่าห้ามเราเข้าไปรู้สึกว่ามันมีทั้งหมด19ด่านนะคะเรากระโดดมา19ด่านจะบอกว่าสนุกมากเลยนะกับแบบนี้ใครจะไปคิดนะคะว่าเกมเพื่อนซี้สีรุ้งนะคะจะกลายมาเป็นด่านกระโดดสนุกมากเลยวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะของรางวัลก็มีแค่นี้แหละถ้าเกิดใครอยากเล่นเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บว่าแต่ประตูนี้มันบอกว่าห้ามเราเข้าไป แต่เราก็อยากรู้ว่ามันคือประตูอะไรอ่ะลองเข้าไปแล้วกันนะคะเข้ามาแล้ว โอ้โห แล้วมันก็พาเรามาด่าน Escape McDonald นะคะ <laughs> จากหนีเพื่อนซี้สีรุ้งกลายเป็นว่าเราต้องเข้ามาอยู่ในร้าน McDonald แล้วอะไรเนี่ย เราต้องมาหนีใครเนี่ยเฮ้ย นายคนนี้ทำหน้าตกใจอย่างแรงเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้เราหิวเฟรนช์ฟรายอ่ะ ขอกินเฟรนช์ฟรายหน่อยได้ไหมอ่ะ
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad.